ไม่ใช่แน่เลยอะ เฮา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 ขั้นอะไรอะอะไรอะไรหล่อๆอะ โอ้ไม่อยากกดออก
受けてみろ。絶よせ、無駄だ。
คือดูออต้าแม่งดิแบบ โคตรเท่ฮะนะ ถ้าผมเลือกได้นะผมจะเอากาโร่ไป turn เว้ย แล้วแบบ เอา The Flash แทนนะครับนะ ประกายแสงแม่งอย่างเท่อะดูดิ มันเดิน อย่างเท่ครับผมแบบ ตัวไม่พอนะแล้วก็กดไปก็เลยไม่ได้นะครับนะ ถือว่าค่อนข้างเศร้านะครับ มิเตอร์เศร้านี่คือ 90% เสียดายมาก เนี่ยดูดิ ผมกดไปแล้ว10เว้ย180 ทีการันตีเหมือนเดิมนะฮะนะ คือผมขอวางแผนก่อนเว้ยเอ้ยผมอยากกดแม่งมากเลยแต่แบบ มันไม่ได้นะ ผมกดไป10อันถ้าไม่ได้นี่แสดงว่าดวงไม่มานะครับนะ <laughs> แล้วผมขอคำนวณก่อนนะ คือ วันที่20นี้Silver Fang มา ใช่ป่าวะสักตัวนะครับเป็นตัววนนะ Silver Fang แล้วกันนะเดาว่าเป็น Silver Fang มา Silver Fang มา หรือ Metal Knight วะ ไม่ Metal Knight ก็ Silver Fang นะครับ2ตัวนี้ผมได้ฟรีอีก36ตัว เดือนหน้า วันที่1โกเกสึมาผมไม่กดนะเพราะว่ามันเป็นสีแดงผมจะไม่เล่นทีมทอมมี่แมน ได้อีก36เป็น72ผมจะมี172ใช่ไหม ไม่เว้ย คือประเด็นมันไม่ใช่ตัวดำหลังจากนี้เว้ยประเด็นคือถ้าผมกดไปอีก100ครั้งแล้วมันไม่ได้ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น เกิดความเศร้านะครับนะความเศร้าโศกนะครับน้ำตามันจะเกิดขึ้นนะครับนะ เอาเป็นว่าผมกดสัก เท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวผมขอดูของก่อนแล้วกันนะ โห ยากว่ะยากว่ะ ทำใจยากนะครับ ผมกดให้ถึง50แล้วกัน อีก40ครั้ง ถ้ามันไม่ได้เรายังพอแบบ กลับตัวกลับใจทันไง เพราะผม ไม่เอาโกเคสึนะ ผมจะไปรอเป็นเกโลเกโลกับ ยุงนะครับนะ คืออยากได้ฟีนิกซ์แมนอยู่แต่แบบ อาจจะกดฟีนิกซ์แมนด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามากดซิลเวอร์แฟงเอ้ย ทุย เดี๋ยวกดประกายแสงกันดีกว่า สักอีก40ครั้ง เดี๋ยววันนี้ผมทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อน เนี่ย เพราะว่า ทำแค่15ครั้งนะครับ เราก็ได้ตาฟรีเลยนะ ตา S ระดับ1นะครับนะ ซึ่งมันค่อนข้างถูกนะครับ สำหรับผมนะ เพราะว่ามันใช้เพชรได้ กิจกรรมไหนที่ใช้เพชรได้ผมพยายามเข้าร่วมนะ เพราะผมเก็บเพชรไปเยอะมาก จริงๆ โอเค อีก5ครั้งก็คือเราต้องเก็บพวกเนี้ย ให้เป็นเลข5หมดทุกอันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ประหยัดสูงสุด ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันก่อนดีกว่าไป
俺は俺なりに対空
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
โอ้ ได้เยอะอยู่ โอเค เราได้เพิ่มอีก2ใช่ไหม ปึ๊บ เราเหลืออีก3ครั้งนะครับ เหลืออีก3ครั้งเราขาดอะไรบ้าง เราขาดนี้1ขาดนี้3ขาดนี้2โอเค เรายังเหลือสีม่วงนะ เดี๋ยวเราไปดูสีม่วงกันก่อนว่าเราจะได้ไหนบ้าง ผมจะเร่งเวลาให้นะครับนะ กดไปเลย ผมให้ดูตาแรกก่อนดีกว่า แต่ผมว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะถึงแล้วมั้งครับนะ อันดับ9เนี่ย มันน่าจะเปิดถึงแล้วแหละ เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันไปไวมากนะ มันไม่รอใครเลยจริงๆ ไม่ได้นะตานี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่า คือแบบ เป็นไปได้ไงผมไม่ได้สักใบนะครับนะ ผมว่ามันล็อกโควต้าไว้เชื่อผมปะแม่งล็อกโควต้าชัวร์ๆเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู เดี๋ยวผมจะซื้อ energy อีก100เพชร คือถ้ามันได้มันก็ดีแหละแต่ถ้ามันไม่ได้คือมันล็อกเว้ยแบบวันหนึ่งเราจะได้ไม่เกิน10ใบอะไรแบบนี้นะ อันนี้ผมก็ซื้ออีก100เพชรนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า
俺は俺なりに。
僕、ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ผมขออีกแบบสักอย่างละใบก็ได้นะผมจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเยอะนะครับนะ ไอ้ดูความล็อกดิทุกคน <laughs> นี่ดูความล็อก คือจำได้ว่าตอนแรกอะผมยังไม่ได้กด เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้กด energy ไปเยอะเว้ยคือยังไม่ได้กวาดล้างเยอะแม่งออกมาโคตรหลายใบอะนะ อันนี้แม่ง energy พอๆกันนะครับ100กว่าอัน แม่งออกใบเดียวเว้ย คือมันหมดโควต้าของวันนี้แล้วนะที่มันจะให้ผมได้ เอ้ยแต่ผมได้อันนี้1 2 3 4 5 6 7ผมได้ที่7มาก็เท่ากับว่าผมขาดอีก อันนี้3ใช่ปะ ผมขาดนี้3ผมขาดนี้อย่างละ1เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมต้อง3 4 5ผมต้องซื้อ5อันเว้ย เราจะได้ ตา S นี้มาในราคาเท่าไหร่ ที่ 1,000 <laughs> โคตรแพง เอ้ามาดิ กลัวอะไรอ่ะ2 3 4 5อันครับ 1,000 เพชรถ้วนนะ เรามาจัดกันเลยดีกว่า เอานี้มา1ก่อน อันนี้มาอีก1ครบละอันนี้3จ้า กดไปเลย 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง เรียบร้อยได้ตาระดับ S นะครับนะ โห นี่ชิ้นแรกของผมเลยนะ คือแบบ เสียไปในราคา1,000 กว่าบาทนะครับ รวมกับซื้อ Energy ผมไม่นับรวมแล้วกัน Energy ที่ผมต้องซื้อทุกวัน ก็เท่ากับผมเสียไป 1,000 เพชรนะ แถมเมื่อกี้ได้ชิป S Hero มาด้วยนะ คือผมยังไม่เคยได้ตัวดำเว้ย แต่ผมได้ชิป S Hero มา ก็ถือว่าคุ้มนะครับนะในราคา 1,000 สุดยอดจริง ผมจะมารวมของผมไว้ ตามังกร1อัน อันนี้ก็ชิ้นแรกของผมเหมือนกัน Hero B อันนี้ก็ชิ้นแรก C ก็ชิ้นแรกนะครับ <laughs> โคตรไก่กาเลย ได้ภัยพิบัติเสือมาอีก1อันนะครับ จะว่าไปชิปพิเศษผมแม่งก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมจะได้รีวิวกาโร่แล้วเว้ย ผมขอเปิดอันนี้ก่อน อวตารที่ผมได้มาในราคาฟรีนะครับ ผมเลือกไอ้นี่แล้วกันเบียร์คุซัน บาคุซันอะไรสักอย่างนี่แหละ ปิ้งได้อวตารมาละ เดี๋ยวเราลองใช้กันก่อน เดิน เดินไม่ค่อยเท่นะครับนะ เรากลับไปใช้ The Flash ของเราดีกว่า ให้เลยแค่วันเดียว ตามสัญญาครับวันนี้ผมจะมากดอีก 40 ครั้งเลย เพื่อแบบ ผมอยากได้ตัวจริงๆเว้ยแต่ผม ไม่กล้าเสี่ยงเยอะนะ เพราะว่าคือกว่าตัวที่ผมอยากได้มันจะมามันก็นานจริงอะแหละ แต่แบบ ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้เว้ยทุกคนเราต้องรู้จักหยุดนะ การกดกาชามันก็เหมือนพนันนะครับนะทุกคน เราย้ายเซิร์ฟดีกว่า ไปอยู่เซิร์ฟหนึ่งให้มันแออัดหน่อย ให้มันแหลกๆอะ เกมมันจะได้ bug ๆนะมันจะได้แจกผม นี่ผมก็ กดดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ หวังอย่างยิ่งว่าผมจะได้ตัว <laughs> ขอเทพเจ้านะครับทุกเทพเจ้ามารวมกันตรงนี้นะครับนะ กดเลยดีกว่า ต้องทำอะไรบ้างอ่ะ ต้องมีพิธีรีตองอะไรปะอ่ะ กดที่หน้ามันแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ไป ได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าได้นี่มีเฮนะ ชื่อ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
หนึ่งละหนึ่งละครับเหลืออีก3ครั้ง ไม่เป็นไรนะผมทำใจมาแล้วนะครับ โอ้โหเงียบ มันก็ตื่นเต้นอะไรทุกคนแต่แบบ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜
โอกาสมันน้อยอ่ะ 20ละ30อุ้ยตัวแรกเลยไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะ
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー、現在A 級11位、
คืออันเนี้ย 10 ทีใช่ปะล่ะ
このスティンガーを皆様どうぞよろしく。
มันพูดเยอะจังวะไอ้สติงเกอร์เนี่ย คือ10ทีใช่ปะ มันจะการันตี SR หรือ SSR เว้ย ถ้าผมได้ SR แล้วโอกาสน้อยมากที่ผมจะได้ SSR อีกตัวนะ คือ เท่าไหร่แล้ววะ อีกนี่ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
俺はヒーローいな。
ใช่ป่ะ ผมครบโควต้าผมเอา ออกก่อน มันครบแล้วทุกคน มันถึงเวลาที่ต้องหยุดนะครับนะ มันถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้วแหละ อยากกดต่ออ่ะ
来なさいあんたたち。溜め込んだジュースを。
เฮ้ยโหนี่อะไรนะ มันคือการพนันนะครับนะ มีคนบอกให้ผมกดหน้าจอ10ครั้งเว้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับนะ
Nope, nope, nope.
ไม่ใช่แน่เลยอะ ฮาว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 ขั้นอะไรอะอะไรอะไรหล่อๆอะ โอ้ไม่อยากกดต่อ
受けてみろ。絶よせ、無駄だ。
เฮ้ยมันออกเว้ย โอ้คิดดูถ้าผมหยุดโควต้าผมจบเลยนะเฮ้ยมันออกว่ะ เฮ้ย โอ้ยขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัส โอ้ถ้าผมหยุดนี่จบเลยนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยกดหน้าจอ10ครั้งมันได้ผลวะครับไปลองกันเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย โห หัวใจผมเต้นโคตรแรงอะ เฮียได้ กดแชร์ดิเอ้ยกดแชร์ไม่ได้ เดี๋ยวเห็นเฟซผมนะผมเป็นบุคคลไร้ตัวตนนะครับผมเป็นนักโทษหนีคดีห้ามเห็นหน้าผม เอ้ยมันได้วันทุกคนด้วยผมดีใจมากเลย <laughs> โอ้ย วันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ตื่นเต้นมากอะเดี๋ยวจะไปวิ่งรอบบ้าน10รอบนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบมารีวิวแล้วกันนะครับ โอเค ก็ขอจากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ บ๊ายบาย